สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 7 ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม ชุดแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ช่วงท้ายคลิปก็เป็นในส่วนชุดข้อมูลเลขดับเนาะ เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใด มาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นผลงานของแอดกุ้งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา FC ท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็เข้าไปอยู่เนาะ ถ้าใครจับได้สลากออก 646 ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดที่ชื่นชอบ มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ แอดก็ขอบคุณผลงานของแอดกุ้งด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของนาคิโนค่ะ เป็นแต้มรวมนะคะ 10 หน่วยด้านล่าง แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาแต้ม 3 ก็เข้าไปเนาะ สลากออก 58 ก็รวมกันได้แต้ม 3 ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้แต้ม 1 แต้ม 2 แต้ม 3 แต้ม 4 แต้ม 5 แต้ม 0 แล้วก็แต้ม 9 ใครที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นเด่นด้านล่างของแอดวูดแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาเลข 5 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 58 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นด้านล่างของแอดวูดให้เลข 0 เลข 1 แล้วก็เลข 7 ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นชุดสรุปด้านล่างของรัชนกมีโชค แนวทางงวดนี้ค่ะ ข้อมูลชุด 10 ด้านล่างให้เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 7 หลักหน่วยด้านล่างแนวทางงวดนี้ให้เลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 7 นำมาจับคู่ชุดจะมี 51 52 57 61 62 67 71 72 แล้วก็ 77ส่วนชุดต่อมาจะเป็นข้อมูลตัวตัดของเขาก็ให้มา 4 คู่ชุด จะมี 62 61 57 แล้วก็ 72 ส่วนข้อมูลชุดแต้มล่างจะให้แต้ม 8 กับแต้ม 2 นะคะ ส่วนข้อมูลเลขดับแอดก็ยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของแอดประชาค่ะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 8 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวจะมี 8448 8668 ก็ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ไม่ชอบก็ผ่านเนาะของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของแอดประชาด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของเวียงพิงค่ะ ข้อมูลชุด 10 ด้านบน อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แนวทางงวดที่ผ่านมาชุดนี้ให้มาเลข 4 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 646 หลัก 10 ออกเป็นเลข 4 ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 0 เลข 2 เลข 6 เลข 8 เลข 1 เลข 4 เลข 7 แล้วก็เลข 9 ลองนำไปเทียบชนกับข้อมูลชุดหลัก 10 ชุดอื่นก็ได้เนาะอาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของแอดตี๋น้อย เป็นข้อมูลชุดบนนอนมาของเขา แนวทางงวดที่แล้วค่ะ ข้อมูลชุดนี้ให้มาเลข 4 ก็เข้าไปเช่นเดียวกันนะคะ สลากออก 646 ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 7 ก็จะเป็นเด่น110 หน่วยด้านบนนั่นเอง ผลงานย้อนหลังนะคะ ก็เข้าดีเดินดีติดต่อกันอยู่ในข้อมูลชุดนี้ที่แอดรวบรวมมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นชุดอัศวินเลขเด่นด้านบนด้านล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาเลข 5 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 58 ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 4 แล้วก็เลข 8 แอดก็ขอบคุณของแอดตี๋น้อยด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นข้อมูลชุดคู่โต๊ดด้านบนของแอดมุกแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ของเขาให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะสลากออก646ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะเลขชนของเขาให้เลข0เลข3แล้วก็เลข7ตัวเจาะก็จะมี 0 0 0 2 0 3 0 5 0 7 1 0 1 2 1 3 1 5 1 7 3 0 3 2 3 3 3 5 3 7 7 0 7 2 7 3 7 5 7 7 9 0 9 2 9 3 9 5แล้วก็97จริงๆชุดผลงานก่อนหน้าของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะใครที่ชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยแอดก็ขอบคุณของแอดมุกด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นของอาจารย์คมนะคะข้อมูลชุดนี้ก็จะเป็นเลขติดด้านบนด้านล่างค่ะ แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะสลากออก646กับ58ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข7เลข8แล้วก็เลข0ข้อมูลชุดอื่นของเขาก็ยังไม่มาเดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังขอบคุณของอาจารย์คมด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นเด่นด้านล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข2กับเลข9ตัวเจาะจะมี6 2 6 9 0 2 1 2 7 2 0 9 1 9แล้วก็79ของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเราก็มาดูชุดข้อมูลเลขดับกันต่อเลยข้อมูลแนวทางที่เหลือจะเป็นเลขดับนะคะถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดดับบนอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะสลากออก646ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะดับด้านบนของเขาให้เลข4กับเลข5ชุดดับล่างแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับด้านบนของนนทรีนะคะแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้เลข1มาสลากออก646ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านบนทุกหลักของนนทรีให้เลข4ต่อมาจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของเขาแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข3มาสลากออก58ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างทุกหลักของนนทรีให้เลข9แอดก็ขอบคุณของนนทรีด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับ 10 หน่วยด้านบนของไผ่สีทอง แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข 2 มา 10 หน่วยบนออกเป็นเลข 46 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ 10 หน่วยด้านบนของไผ่สีทองให้เลข 7 ต่อมาจะเป็นดับด้านล่างทุกหลักของเขา แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข 6 มา สลากออก 58 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับด้านล่างทุกหลักของไผ่สีทองให้เลข 1 แอดก็ขอบคุณของไผ่สีทองด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ